สวัสดีครับพบกับเกม Resident Evil Dead Aim ใน part ที่ 4 แล้วนะฮะเราจะตัด chapter ทุกครั้งที่เจอพิมพ์ดีดที่เป็นเครื่อง save นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่Monitor Room และประเด็นที่เราต้องไปนะตอนนี้ก็คือ Presentation Room ไปกันเถอะ หวังว่าจะไม่เจอ อ้อเดี๋ยวเราได้อันนี้กลับมาแล้วเราควรจะเอ้ยเดี๋ยวผมควรจะจัดสรรทรัพยากรตัวเองก่อน reload เอ้ยทำไมไม่ reload นะ โอเค เท่ากับตอนนี้เรามีที่ว่างอีกหนึ่งอัน ถ้าผมจะทานยาซะหน่อย นี่ เต็มเลย ใช่ไหมเราก็เก็บได้อีกสักอันหนึ่ง โอเคพร้อมประมาณหนึ่ง ผมจะเอากล็อกมาถือ เพื่อความสบายจุยอย่างน้อยมันก็รัวได้ไง ไปกลับไปที่ห้องนั้นหวังว่าจะไม่เจอไอ้ ไทแลนด์ส้นสูงมันนั่นอีกอะ <laughs> โอ้จอมบี้ แต่เราไม่ยุ่งเรามีเรื่องที่ต้องทำ อ๋อกดปุ่ม อันนั้นล็อกแล้ว ทางเดิน ขึ้นได้ ขึ้นด้วย ทางแมงแล้วไอ้ข้างล่าง เอ๊ะ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อมันเป็น ตรงนี้ มาโผล่ตรงฮอ 1F นี้ใช่ไหม ฝั่งโซนซ้ายนี่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฝั่งโซนขวาเนี่ย มันยังไง ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะไม่มีทางเลือกให้ไปมากไม่มีการวงอะไรใดๆไว้ให้เลยนะฮะ กระสุนก็พอมีอยู่ ลองไปดูตรงนี้อีกทีดิ ในบาร์เผื่อจะมีประเด็น นี่ เนี่ย Storehouse Stair Room มันเชื่อมถึงกันได้ปะวะ โอ้เยอะเลยนะ ที่ เคลียร์ นี่ เยอะเกิน เอาทะลุไปถึงหลังเลยเหรอเออดี อี ที่ดิ อี ที่ดิมึงบดที่ดิที่ดิ หยอดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อย หยอด หยอด หยอดเยอะเกินยิงซอมบี้เล่น ตอนนี้มันเยอะ จนแบบกาดตรงไหนก็โดนอะ มา นี่ โอเค โอเค เท่าที่เห็นเหลืออยู่2ตัวผมเห็นมันมีห้องตรงนี้แหละ นี่ โอเค นี่มันขวางหน้าห้องมันต้องมีประเด็นอะไรแน่ๆเลย ฮะใช่ไหม นี่เนี่ย โอเคมีสมุนไพรอยู่ตรงนี้ โอเคเรามาเคลียร์นี่แล้ว อ๋อนี่ไงเข้าได้ Recreation Room เอ้ย ประเด็น มาแล้ว ผมยินเสียง บางอย่างชัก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 อยู่ข้างบน ไปปลดล็อกนี้ก่อนไหม เปิดไม่ได้ เสียงแม่งร้อง อยู่ข้างบน ลูกซองเยอะอยู่จวนตัวก็เอาลูกซองมาใช้ ดูได้มีอะไรตรงนี้ครับผม แน่ ตัวเดียวแต่มันกวนใจ ไม่ยิงก็ได้แต่มัน กวนหัวใจผม หมดยัง แน่ นี่แน่ HG สรุปไม่ใช่กล็อกเนี่ยผมนึกว่ากล็อกโอเคเรามาโผล่ส่วน ตรงนี้ที่เราVIP room ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ ปลด เปิดไม่ได้อยู่ดี คือถ้าเราจะเข้ามันก็ต้องเข้าได้แค่ทางนี้ทางเดียวถูกปะ เราไม่สามารถเข้าจาก โซนตรงนั้นได้งั้นเราคงไม่มีทางเลือกแหละ ทางให้ไปแม่งมีอยู่ทางเดียวเนี่ย ไป ดูดิมีอ่ะโอ้ย ชมวิวชมวิวอีกแล้ว ยังไม่ล่วงอีก ขอโทษเถอะ นี่เนี่ย นี่ เคลียร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้องกัปตัน เข้าไปก่อนก็ได้ โอ้ อันนี้คืออะไร ล็อกจากอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนี่เป็นเอก มันสำรวจได้แหละเรามาจากฝั่งนู้นถูกไหมผมต้อง คอยดูห้องให้ดีๆเอามา มีเอกสาร เป็นบันทึกการเดินเรือนะฮะ 20 กันยาวันศุกร์ปี 2002 พรุ่งนี้จะครบ 4 เดือนแล้วนับตั้งแต่เรือสเปนเซอร์เลนออกจากท่าเรือผมภูมิใจที่การเดินทางของเราปลอดภัยจนมาถึงตอนนี้ตัวแทนจากบริษัทอัมเบลล่าเจ้าของเรือสำราญได้กล่าวขอบคุณผม วันเสาร์ที่ 21 กันยาปี 2002 มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นแม้ว่าลูกเรือจะรายงานว่าไม่มีอะไรพิเศษแต่ผมกังวลว่าพวกนั้นอาจจะหลุดออกมาผมจะพกปืนแมกนัมติดตัวไว้เสมอ วันอาทิตย์ที่ 22 กันยาปี 2002 ผมส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไม่ได้ผมควรทำยังไงดีตอนนี้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิตแล้วสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนี้คือยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือว่าเป็นโชคชะตาของผมไม่เดี๋ยวต้องบอกว่าเป็นชะตากรรมของผมคำนี้เหมาะกว่า ประมาณนี้แต่น้ำมันพูดถึงแมกนัมฮะ ยังไงสิ โอ้นี่เหรอกัปตัน ล่วงยัง กัปตันล่วงแล้ว อุ๊ย อะไรอะของดี Desert Eagle แมกนัม โอ้มีกระสุนให้ด้วยน่ารัก ยังไม่ตาย เขาห่วงของเขานะ ที่เดที่ หมด เฮ้อ นี่โอ้ยโดนกัปตันละ อ่ะหนึ่งนัดแลกปืนโอ้ยเฮียยิงไม่โดน หมดแล้ว ไม่เหลือเลยโอ้ยังไม่ตายอีกมันอึดแท้วะฮะกัปตัน อึดมาก นี่แน่ กัปตันเจอยังไม่ตายอีกกัปตันอึดจริงๆนี่แน่ หลุดยังไม่ใช่หลุดหยุดยังโอ้ป่าคอสั่นเลย ดูได้กัปตันมีอะไร มียาดีผมกำลังต้องการเลย ฮะกัปตันกัดผมไป หนึ่งทีถ้วน โอเค เราได้กระสุน และปืน แมกนัมมาแล้ว มันคือปืนล้มบอสใช่ไหม อุ้ย มาเข้ามา ใกล้ๆ ตายแบบหัวออก โอเคมีอะไรไหมไม่มี มีแค่นี้ โอ้โถเอ้ย ดูสิ นั่นคือห้องน้ำ อันนี้เข้าได้ไหม เข้าได้ แล้วมันต่างอะไรกับตรงนู้น เอาละเสียงมาแล้ว อีพกหมดแล้วว่ะ กระสุนอีพกเกลี้ยงเลย เหลือแค่ลูกซองอะ โอ้แน่ อีกแล้วซอมบี้นายช่าง เข้ามาขอใกล้ๆนึง นี่แน่ คุณอีกคนนึงเข้ามาใกล้ๆนึง ขอระยะ ได้แล้วแหละประมาณนี้ ยังได้ยินเสียงไกลๆอยู่ เปิด ไม่ได้ อันนี้มันล็อกอ๋อโอเคแสดงว่ามันบังคับเราเดินทางนี้อยู่แล้ว ผมเสือกเจอก่อน ตามหลักประตูชั้นนี้น่าจะเปิดไม่ได้ มันจะไปเปิดได้ข้างบน ซึ่งไปโผล่ไหนวะดีอ่ะ เอามา ตัวเดียวตัวเดียวอันเดียว นี่แน่รำคาญแม่งยิงเลย ฮะ สุธิภพกลับมาแล้วจ้าจ้า เรากลับมาใช้ นี่อีกครั้งหนึ่ง รีโหลด เช็คแผนที่โอเคดูเหมือนเราจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจาก ประตูนี้แหละ Control Room ฮะ เสียงดัง มีอะไรล่ะ
That alarm can't be any good.
อ้าว สัญญาณเตือน นี่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเลยรู้ไหมว่าทำไมถึงดังอ่ะก็ดูสิ
Any idea what it's for?
โอ้กำลังจะชนภูเขา ไม่นะ นี่ไททานิกปะเนี่ย ป่วยแล้วทำไงดี บ้า เฮ้ย
We gotta get out of here.
เราต้องออกไปจากที่นี่ ก็อยากออกอยู่แต่จะออกยังไง โอ้มาเพียบเลย ไป โอ้ โอ้ มันเยอะ ประตูบันนี้เข้าได้ไหม เข้าได้เข้าไปก่อน อ๋อ cutscene โอ้ยฟงหนิงเจออะไรอ่ะ โอ้ยไทยแลนด์ ฟันมึงดู <laughs> ฟันผุป่ะเนี่ยเราเนี่ย แต่แม่งเจนใหม่ว่ะหัวใจอยู่ข้างหลังมันต้องอย่างนี้แหละ โอ้แต่มือใหญ่มากนะ ใหญ่เกิน อีกนิดนึงก็ใบลานละ หรือว่าไอ้นี่ ที่เป็นคนทำร้าย เรา
I'll distract the monster while you run after Marcus.
ผมจะเบี่ยงเบนความสนใจไอ้ตัวนี้ให้
Got it.
ระหว่างนี้กูก็รีบเพ่นโอเคตามนั้น
All right, monster.
ดูท่ากริปปืน
It's payback time.
เอาละจะ ปีศาจถึงเวลาเอาคืนละ ใครเอาใครคืนวะเรานี่แหละโดนวัน ในครั้งก่อนครั้งกันนู้น เอ้ยภายใน4 นาที เอาแล้วผม มีอะไรก็ต้องประเคนอะเนาะ พี่ว่าไง 1,500พี่ว่าไง ดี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 โอ้โหเย็นแค่ เอาโอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก ของเขาแรงจริงว่ะโดนไปทีถึงก็กระตุก มากลับหลังหันปั๊มโอ้โหล่วง ดำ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 ล่วงป่ะเฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วง reload reload อัดยาไปสักอันหนึ่ง สองอันก็ได้ มา งัดต่อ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 ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บโอ้ยโดนเต็ม วิ่งก่อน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 ครับผม กระสุนเอ้ยยังโอเคอยู่นะ มา ดีดีโอ้ย เช็คเลือดโอ้ขอชั้นแล้วขอชั้นแล้วสุด จะเอามันไม่มัน มึงก็มึงก็กูมึงก็กูมึงก็กูมึงโอ้ย มึงก็กูนี่แหละ ล่วงไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวก่อน อ๋อกระสุน โอเค เก็บกระสุนพกก่อน ไม่ไรเก็บได้ก็เก็บ มาตีตีตี ตีตี ตี ตีอ๋อโหโดนตบโดนตบตบ เช็คเลือดโอ้คอชั่นคอชั่นคอชั่น เต็ม โอเคแล้วเต็ม มีของให้เก็บไหม ไม่มีแล้ว โอเคจัดให้สับตีโอ้ย มา ตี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  เฮ้ยมันสุด สุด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 โอ้ยโอ้โดนสองทีติดแล้วจะตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยัดแค่ โอ้ ยาเท่าไหร่พอ อีพกหมดแล้ว ผมเอาไอ้นี่ไปรัวกับแม่งก่อน อุ้ย ที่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 โอ้ โอ้ ไปวิ่ง ของเขาแม่งแรง ของเขาแม่งแรงจริง โอ้ยา โอเคมา นี่ นี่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 โอ้ไม่สุดเลยเหรอ มึงไม่สุดเลยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวส่วนเหลือแค่นี้ ยายพอได้อยู่ มา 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 ไม่สุดเลยเหรอ ต้องล่วงบ้างแล้ว เปลืองละเปลืองละ เอาไอ้นี่มารัว ล่วงยัง เฮ้ยมันล่วงแล้วโอ้โหกว่าจะล่วง น้ำตาแทบไหล ภาพมืดโอเคผมว่ามัน cutscene Cutscene จริงด้วยชิบหายแล้ว เรือชนแน่ๆเอาโดดน้ำหนี เราไม่สามารถหยุดเรือได้เลยด้วยนะนั่นเรียบร้อย ระเบิดบึ้มบ้อม แต่ผมว่าดีนะเพราะอย่างน้อยไอ้พวกซอมบี้อยู่บนเรือมันก็ม่องไปด้วยใช่ไหม ม่องเท่งไปกับเรือด้วย ไม่ตาย แต่ไม่เหมือนเดิม <laughs> เหนื่อยแหละ สะบักสะบอมมาก ตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนเรือแล้ว แต่เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ มีโรงเหมือนโรงไฟฟ้าด้วยป่ะ หรือเป็นเครน อ๋อ อะไรอีกอะ โอ้มีตาเบลล่า เห็นไฟฟ้า มอร์เฟียส อย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วว่ามอร์เฟียสยังไม่ตาย เรา กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง <laughs> นึกว่าจะต้องเล่นเป็นใคร อ่ะมาโหลูกซองผมแม่ง หวดไปเกลี้ยงเลยว่ะ ติดอันนี้ไว้หน่อยแล้วกัน เพราะว่า บางทีมันก็รัวเพลินอะนะ โอเค เราโดดลงรูนี่มาสินะ ไม่ต้องถามถึงแผนที่เพราะมันอยู่ตรงนี้นี่เองเจอแล้ว แผนที่ Underground B1 แจมแมวเราเจอ Store Room อยู่ใกล้ๆ เสียงอะไรวะ เข้าไปดูก่อน Store Room โอ้ เสียงเพลงเปลี่ยน ไปดูซิมีเอกสาร มาอ่านกัน รายงานทางชีววิทยาฉบับที่1นี่คือรายงานการสำรวจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ BOW ซึ่งถือว่าล้มเหลวและถูกกำจัดทิ้งในสถานที่แห่งนี้แล้ว กำจัดทิ้งเหรอผมว่าเดี๋ยวเราได้เจออะไรวะเนี่ยตอร์ปิโดคิด 7 เมษายนสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่เราไม่รู้จักกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคูระบายน้ำเนื่องจากของเหลวในร่างกายของมันเป็นกรดที่เข้มข้นจึงเป็นอันตรายอย่างยิ่งถ้าได้สัมผัสมัน ผมได้ตั้งชื่อพวกมันว่าไอ Torpedo Kid เนื่องจากพวกมันว่ายน้ำได้เหมือนกับตอร์ปิโด จะเรียกว่าเด็กตอร์ปิโดก็ได้นะ ผมเรียก Torpedo Kid แล้วกันนะ ทับศัพท์ไปเลยแล้วกัน เข้าใจง่ายดี 9 เมษาผมได้เรียนรู้ว่าไอ Torpedo Kid เนี่ยมันต้องมีแม่ที่ให้กำเนิดพวกมันขึ้นมา ถ้าผมหาตัวแม่มันเจอและฆ่ามันได้ ผมจะสามารถกำจัดสัตว์ประหลาดที่อยู่ในบริเวณนี้ได้ทั้งหมด 16 เมษาผมตัดสินใจแล้วว่าผมพยายามจะกำจัด Torpedo Kid เพราะเหตุนั้นผมจึงออกสำรวจคูระบายน้ำเพื่อควานหาตัวแม่ของมัน อย่างไรก็ตามพวก Torpedo Kid มันปรากฏตัวขึ้นและมันพยายามจะปกป้องแม่ของมัน และมันได้ทำร้ายผมอย่างรุนแรง ตอนนี้พวกมันได้ขยายอาณาเขตมายังที่ที่ผมอยู่แล้ว ดังนั้นผมต้องหาวิธีกำจัดพวกมันให้ได้ มันก็รักตัวกลัวตายมันเนาะ มีเท่านี้ เก็บไปก่อน สมุนไพรก็เก็บมาก่อน และนี่เป็นเอกสารอีกชุดหนึ่งแน่ๆ เป็นบันทึกของผู้ปฏิบัติงาน 16 มิถุนายน ปี 1997 ผ่านไป 1 เดือนแล้วนับตั้งแต่ผมถูกส่งมาที่นี่ ผมค่อนข้างตกตะลึงกับการดูแลที่หละหลวมของโรงงานกำจัดขยะอัมเบร่าแห่งนี้ ผมจึงไม่แปลกใจเลยที่อุบัติเหตุนี้จะเกิดขึ้น ผมรู้แค่ว่าถ้าผมต้องตาย ผมอยากตายในฐานะมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ประหลาด 24 มิถุนายน ปี 1997 หัวหน้าที่ที่ชื่อว่ามอร์เฟียสน่ารำคาญมาก เขาทำให้ผมหงุดหงิด เขาต้องใส่ใจเรื่องการจัดการสุขภาพคนงานและอาวุธชีวภาพให้มากกว่านี้ ดูเขาพยายามทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่นี่มาก แต่โรงงานนี้เป็นของอัมเบร่าไม่ใช่ของเขาซะหน่อย แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่คิดแบบนั้นหรอก ผมไม่รู้เลยว่าผมอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ผมไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่ผมขยับตัวไม่ได้ ร่างกายของผมมันขยับไม่ได้ อ้าว เป็นอะไรไปละพ่อหนุ่ม คงจะอินเทรนติดเชื้อกับเขาแล้วล่ะผมว่านะ เก็บของไปให้หมดแล้ว ดูซิว่ากระสุนเรามันขาดแคลนเก็บแม่งจนเต็มเลยแหละ เก็บไปเลยฮะ คือปึ๊บปึ๊บไม่เหลือที่ว่างไว้ให้พอสเลย <laughs> โอเคฮะ โอ้ ตอนนี้เราเจอกับพิมพ์ดีดอีกแล้วนะฮะ ฉะนั้นผมจะ save ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้าฮะ แล้วเจอกัน
ตอนนี้ขอขายของสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมทำที่รองแก้วออกมาวางจำหน่ายนะฮะ เพื่อหาทุนในการทำช่องต่อไปนะฮะ ก็เป็นการเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่อยากจะช่วยการสนับสนุนช่องผมนะฮะ ก็สามารถช่วยการอุดหนุนที่รองแก้วอันนี้ได้นะฮะ ที่รองแก้วนี้มันจะเป็นที่รองแก้วไม้นะครับ ก็หน้าตาก็ธรรมดานะ ก็จะมีการสลักโลโก้ช่องนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกัน โดยที่มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 129 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ที่เป็น QR code ไว้ด้านท้ายของคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆที่พอจะมีกำลังก็ขอเชิญร่วมการสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ